ใครจะไปคิดว่า YG นั้นจะมาอัปเดตลิซ่าสองวันติดต่อกัน หลังจากเมื่อวานนั้นที่ YG ได้มาปล่อย Visual Teaser ก็ถือว่าเป็น Visual Teaser ตัวที่สองของลิซ่านะครับ ซึ่งวันต่อมาเลยนะครับก็คือวันนี้แหละ YG ได้มาปล่อยโปสเตอร์ใหม่ของลิซ่าพร้อมกับการที่ลิซ่านะครับได้โหนตัวกลางอากาศมาให้บลิงดูด้วย ก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็น่าแปลกใจมากเลยนะครับที่วันนี้ YG ได้มาอัปเดตอีก เพราะว่าเมื่อวานนะครับทางค่ายเพิ่งมาอัปเดตหลายช่องทาง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยิ่งมาอัปเดตเยอะยิ่งเป็นเรื่องดีสำหรับ Blink ซึ่งวันนี้เนี่ยโปสเตอร์ของลิซ่านะครับเรียกได้ว่ามากับภาพที่เป็นอีกลุคใหม่ลุคหนึ่งเลยนะครับสำหรับโซโล่ของเธอ แล้วการโพสท่าของโปสเตอร์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าช็อตนี้นะครับไม่น่าจะได้มาอย่างง่ายแน่นอน เพราะเป็นการที่ลิซ่านะครับโหนตัวมากลางอากาศ โดยที่รองเท้าเนี่ยไม่ต้องใส่กันเลย แต่แอดมินว่าจากที่ดูในรูปนี้เนี่ยลิซ่าดูชิลๆมากเลยนะครับ แน่นอนว่าทุกคนรู้ดีว่าร่างกายของลิซ่านะครับแข็งแรงดีอยู่แล้ว บางทีการโหนแบบนี้อาจจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับลิซ่าเลยก็ได้ แล้วพอเราซูมเข้าไปใกล้หน้าของลิซ่านะครับ เราก็จะเห็นเครื่องประดับทั้งตรงข้อมือแล้วก็ตรงคอของเธอเลย ซึ่งคาดว่าเครื่องประดับในโซโล่ของลิซ่านะครับราคาน่าจะไม่เบาแน่นอนแต่ละชิ้น ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องสีผมของลิซ่า ในภาพล่าสุดที่ออกมานะครับผมลิซ่าอาจจะดูเป็นสีน้ำเงิน ต่างจากวิดีโอ visual teaser เมื่อวานนะครับ ซึ่งพอเรามาลองมองดูดีๆแล้วนะครับอาจจะเป็นผมสีดำเหมือนเดิมนั่นแหละ ที่มันมองดูออกเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการปรับสีและการคุมโทนของภาพนี้ สังเกตได้จากสีผิวของลิซ่าก็มีความซีดเหมือนกัน และการมาปล่อยรูปรูปนี้นะครับไม่ได้มาโชว์แค่ลิซ่าโหนตัวอย่างเดียว ยังมาบอกเวลานะครับและลิซ่า countdown live ซึ่งจะเป็นการที่ลิซ่านะครับมา countdown กับ Blink ใน V Live เป็นการไลฟ์ก่อนที่ลิซ่านั้นจะปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวของเธอ ซึ่งเวลาการไลฟ์นั้นจะเริ่มก่อนที่ลิซ่าจะปล่อยเพลง หนึ่ง ชั่วโมง มันก็คล้ายๆกับการที่ Blackpink มา countdown comeback ก่อนที่พวกเธอนั้นจะปล่อยเพลงเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็ดีนะครับถือว่าเป็นการพบปะแฟนคลับก่อนปล่อยเพลงเป็นในตัวด้วย แล้วเท่าที่แอดมินไปอ่านในคอมเมนต์มานะครับ หลายคนก็บอกว่าการปล่อยโปสเตอร์ต่างๆของลิซ่าในครั้งนี้นะครับ ค่าย YG นั้นทำได้ค่อนข้างดีเลย เพราะเรียกได้ว่าแต่ละโปสเตอร์ที่ผ่านมานี้ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละฉากที่ปล่อยมานั้นทำให้ดูน่าค้นหา แล้วตัวลิซ่าเองนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ ทั้ง inner ทั้งท่า pose ต่างๆนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยใครจะไปคิดว่าเธอจะโหนมา โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ไม่แน่นะครับการโหนตัวครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในโชว์ของเธอก็ได้ แล้วการปล่อยภาพครั้งนี้นะครับถือว่าได้เพิ่มความตื่นเต้นให้กับโซโล่ของลิซ่ามากขึ้นลิซ่าโหนตัวมาขนาดนี้นะครับตอนนี้แอดมินก็อยากรู้แล้วว่าใน MV นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ